สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนพับจรวดเหินฟ้านะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมร่อนมันร่อนสนุกนะครับผมเราปาไปข้างหน้าตรงๆนะครับผมมันก็จะบินขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โอเคครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเตรียมกระดาษ A4 มา1แผ่นนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราพับครึ่งกระดาษแนวยาวนะครับผม โอเคเล็งตรงได้แล้วก็รีดได้เลยนะครับผม โอเคจากนั้นนะครับผมให้เราทำการเปิดออกมาปุ๊บมาวางในแนวตั้งนะครับปุ๊บในลักษณะแบบนี้นะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะเอาขอบบนนะครับมาพับชนขอบล่างนะครับผมพับครึ่งนั่นเองนะครับ ปึ๊บ แล้วก็รีดเลย โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมให้เราทำการเปิดออกมานะครับ ปึ๊บนี่ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราขอบบนมาชนกับขีดด้านในนะครับผมพับลงแบบนี้เลย เล็งตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับ พอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมให้เราทำการเปิดออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับผม ขั้นตอนนี้ให้เราทำการพลิกกลับด้านมานะครับปึ๊บโอเคพออยู่ในลักษณะนี้นะครับผมขั้นตอนต่อไปเราจะเอาขอบนี้นะครับผมมาชนกับขอบด้านในตรงนี้เลย ให้เราทำการจับแบบนี้มานะครับผมแล้วก็พับลงแบบนี้นะครับนี่มาชนกับขอบตรงนี้เลยนะครับผม ปึ๊บ โอเคพอเล็งตรงแล้วนะครับผมให้เราทำการรีดกระดาษได้เลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บโอเค โอเคครับผมพอได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมให้เราทำการเปิดออกมาปึ๊บ โอเคจากนั้นนะครับผมเราจะพับขอบบนนะครับผมมาชนกับขีดด้านในตรงนี้นะครับเส้นนี้นะครับผม ให้เราทำการพับเข้ามาเลยปึ๊บ แบบนี้นะครับ ก็ทำการรีดได้เลย โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมให้เราพับลงมาเลยนะครับปึ๊บ นี่แบบนี้เลยนะครับก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะเอาขอบนี้มาชนกับขีดกลางนะครับพับสามเหลี่ยมเข้านั่นเอง ปึ๊บนี่นะครับผมพับให้ตรงนะครับเล็งให้ตรงก่อนแล้วก็ค่อยๆรีดนะครับ ปึ๊บ โอเคอีกข้างนึงก็เหมือนกันเลยครับผม ปึ๊บนี่นะครับผมก็จะเท่ากันพอดีนะครับผมตรงนี้ให้เท่ากันขีดกลางพอดีนะครับ รีดได้เลย โอเคครับผมพอเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็จะหมุนขวาปุ๊บนี่มาวางในลักษณะนี้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราทำการเปิดอันนี้ออกมานะครับผมปุ๊บ นี่นะครับผมให้เราสังเกตเส้นตรงนี้นะครับผมนี่นะครับเส้นนี้นะครับมันจะเป็นเส้นนี้ยาวมาเลยถึงตรงนี้เลยนะครับผม ให้เราจับตรงนี้ไว้นะครับเห็นไหมแล้วเราก็ดันตรงนี้ขึ้นมานะครับดันขึ้นมาแบบนี้นะครับผมปุ๊บ นี่ดันขึ้นมาแบบนี้นะครับผมโดยขีดตรงนี้ก็ยังตรงกันอยู่นะครับ ตรงกันอยู่นะครับผมแบบนี้นะครับปึ๊บ แล้วเราก็ทำการรีดตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหม เอาให้ตรงนี้ตรงกันด้วยนะครับผม เราจะพับให้ตรงกันนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับผมในลักษณะนี้นะครับเมื่อกี้มันอยู่อย่างนี้นะครับผมให้เราดันขึ้นมาแบบนี้นะครับปึ๊บ นี่ ด้านในตรงกันนะครับผมขีดตรงกลางก็ตรงกันเหมือนเดิมนะครับผมนี่ มันจะเหลือหัวตรงนี้นิดนึงนะครับแบบนี้เลย โอเคครับผมพอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะผลักตรงนี้ลงไปเลยนะครับผม ผลักลงไปเลยปุ๊บนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมพอดีนะครับผม แล้วเราก็จะรีดนะครับ รีดให้มันไปชนเป็นเหลี่ยมตรงปลายตรงนี้พอดีเห็นไหมครับ ปุ๊บนี่ให้มันเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับผม รีดให้มันเป็นเหลี่ยมแบบนี้เลยปุ๊บโอเคจากนั้นเราก็มารีดตรงนี้ด้วยนะครับ ปุ๊บ นี่ครับผมในลักษณะนี้เลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวพี่นนท์ทำให้ดูอีกข้างหนึ่งนะครับผมเพราะว่าข้างนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมให้เราทำการพับข้างนี้เข้ามาด้วยนะครับปุ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับแล้วเราให้เราเล็งตรงนี้นะครับผมให้เราเล็งตรงขีดแบบนี้นะครับ เราก็มาจับตรงขีดตรงหัวมุมตรงนี้นะครับผมให้เราจับไว้แบบนี้โอเคแล้วเราก็ดันขึ้นนะครับ ดันขึ้นมาแบบนี้นะครับผมปุ๊บ นี่ แล้วเราก็เล็งให้ตรงเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมนี่นะครับผมเล็งขอบให้ตรงเหมือนเดิมปุ๊บ เส้นกลางก็จะตรงแบบนี้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วเราก็บีบตรงนี้ได้เลยนะครับรีดตรงนี้ได้เลย โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมเราก็กดลงเหมือนเดิมนะครับ กดลงไปแบบนี้เลย กดลงแล้วเราก็รีด ขอบให้แหลมเหมือนฝั่งนี้นะครับผม เราก็รีดให้แหลมเหมือนกันเลยปุ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมพอดีนะครับผม แล้วเราก็มารีดตรงนี้ได้เลยปุ๊บ นี่แบบนี้นะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับเหมือนกันเลย โอเคพอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมให้เราหมุนกลับมาด้านเดิมนะครับปุ๊บนี่มาวางในลักษณะแบบนี้นะครับผมโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราเปิดอันนี้มาเปิดอันนี้มาครับแล้วก็เอาอันนี้สอดนะครับปุ๊บ เอาอันนี้มาวางในลักษณะนี้นะครับผมเราอันนี้ปิดปุ๊บนี่ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับผม โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมนี่นะครับผมตรงนี้เห็นสังเกตขีดนี้นะครับผมเห็นไหม นี่มันจะเป็นขีดอยู่พอดีนะครับแบบนี้แล้วเราก็พับลงได้เลยนะครับ พับลงปุ๊บ ก็รีดนะครับผมปึ๊บนี่โอเค แล้วเราก็รีดซ้ำตรงนี้นะครับเห็นไหมมันจะเด้งขึ้นมาเราก็รีดซ้ำไปเลยนะครับ โอเคครับผมพอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมให้เราพับประกบแบบนี้เลยนะครับปึ๊บ นี่พับประกบขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เล็งด้านบนให้เท่ากันแล้วก็รีดตรงนี้ได้เลยปึ๊บ นี่แบบนี้เลยนะครับผม โอเคครับผมพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราจะเอาไม้บรรทัดมาวัดนะครับผมปึ๊บ เราจะเอาแค่4เซนติเมตรครึ่งนะครับ1 2 3 4นะครับผม4เซนติเมตรครึ่งนะครับ ให้เราทำสัญลักษณ์ไว้แบบนี้นะครับผมโอเค จากนั้นนะครับผมเราจะพับปีกลงนะครับจะพับปีกลงนะครับผมจากหัวตรงนี้นะครับ จะเป็นเส้นยาวแบบนี้ไปเลยนะครับ ยาวมาถึงสัญลักษณ์ที่เราทำไว้นะครับผมให้เราพับลงแบบนี้เลย ปึ๊บ นี่นะครับมันก็จะเฉียงมาตรงหัวพอดีแหลมพอดีนะครับนี่แบบนี้เลย แล้วเราก็เล็ง ตามที่เราทำสัญลักษณ์ไว้ปึ๊บ พอตรงแล้วเราก็รีดได้เลยนะครับ ปึ๊บ นี่เห็นไหม ก็จะตรงกันเลยในลักษณะนี้นะครับผมโอเค ให้เราพับแบบนี้ลงทั้งสองข้างเลยนะครับ เราก็เล็งปีกด้านบนให้ตรงนะครับผม แล้วเราก็รีดได้เลย ปึ๊บ เราก็มารีดอีกทีหนึ่งนะครับปึ๊บนี่โอเคครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับจรวดเหินฟ้าของเรานะครับผมเท่ๆเลยตัวนี้ร่อนมันสุดๆเลยนะครับผมร่อนมันร่อนสนุกมากนะครับพี่นนท์ไปร่อนมาแล้วนะครับผมเมื่อต้นคลิปพี่นนท์ก็ร่อนไปให้ดูแล้วนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมร่อนมันเร็วแรงนะครับผมตัวนี้นะเหินฟ้านะครับผมปาไปข้างหน้ามันก็จะเหินขึ้นนะครับผมโอเคครับผมนี่ครับผมก็จะเหมือนกันเลยนะครับผม2ตัวน้องๆก็ลองเอาไปร่อนกันดูนะครับผมว่าจะเหินฟ้ามันขนาดไหนเท่ขนาดไหนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ